สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่อง Huawei Watch Kids 4 Pro ครับ สินค้าตัวนี้สั่งมาจาก Huawei Official ใน Shopee ครับ เราจะได้ตุ๊กตาตัวนี้ แถมมาด้วย ตุ๊กตาเป็นตัวขนละเอียด น่ารักดีครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าว่าในกล่อง Huawei Watch Kids 4 Pro จะมีอะไรบ้าง กล่องก็เป็นกล่องปกติ ไม่มีอะไร มีบอกว่าเป็น ดีเทลต่างๆตามปกติเหมือนมือถือ มาลองแกะกันดูนะครับ ในกล่องแกะมาก็จะเจอนาฬิกาวางอยู่แบบนี้ โอ้ นาฬิกาสายเป็นซิลิโคนเนื้อค่อนข้างดีเลย เนื้อนิ่มมาก หัวเว่ยระบุไว้ว่าซิลิโคนตัวนี้ไม่มีสารระคายเคืองกับผิวเด็ก ไม่ว่าจะเล่นเหงื่อออกเยอะขนาดไหนก็ตาม เท่านั้นยังไม่พอ ตัวนี้มีมาตรฐานกันน้ำที่ 5 ATM เท่ากับว่ากันน้ำลึกได้ 50 เมตร วัสดุหน้าจอเป็นโลหะครับ เงางามสวยงาม กล้องหน้าเป็น HD ด้านข้างฝั่งซ้ายจะเป็นที่ใส่ซิม ฝั่งขวาจะมีปุ่ม 2 ปุ่ม เป็นปุ่มฟัน และปุ่มโฮมอยู่ด้านบน ด้านข้างๆตรงนี้ และตรงนี้จะมีไฟกระพริบเวลาเด็กเดินตอนกลางคืน เพื่อให้เห็นว่ามีคนเดินอยู่ สายชาร์จเป็นแม่เหล็ก 2 จุด ตามสเปคตัวนี้แบตมีความจุ 800 มิลลิแอมป์ในกล่องก็จะแยกซ้ายกับแยกขวา ฝั่งขวาก็จะเป็นคู่มือ คู่มืออย่างเดียวเลยครับ ไม่มีอันอื่น ฝั่งซ้ายจะเป็น อันนี้เป็นตัวไข ซิมการ์ดนะครับ ตัวไขซิมการ์ดจะมีหน้าตา ตัวไขซิมการ์ดจะมีหน้าตาเป็นสีดำๆ เอาด้านนี้ไว้ไขซิมการ์ด ด้านนี้เอาไว้แงะแผ่นซิมการ์ดออก และก็มีสายชาร์จ เป็นแม่เหล็ก เวลาใช้งานก็ไปเสียบปลั๊ก USB กับอะแดปเตอร์ตัวไหนก็ได้ แต่ในนี้ไม่มีให้มานะครับ เวลาชาร์จเราก็แค่แปะ ถ้าแปะผิดมันจะไม่ให้แปะ ถ้าแปะถูกปุ๊บมันจะดูดเข้าไปแปะเลย ตัวนี้ผ่าน มาตรฐาน การรองรับดาวเทียมชี้ตำแหน่งพิกัดทั้งหมด 9 จุด ซึ่งและรายงานตำแหน่งเข้าสู่แอปในหัวเว่ยทุก 2 นาที เราจะรู้ตลอดเวลาว่า คนที่ใส่นาฬิกานี้อยู่ที่ไหนนะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้เป็น HD หรือโทรเข้าผ่าน network ปกติก็ได้ อันนี้เป็นรีวิวแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวหลังจากใช้งานสักพักผมจะมาทำรีวิว การใช้งานอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ